เรื่องที่ไพ่อยาก spoil ในวันนี้ เรื่องที่ไพ่อยาก spoil ในวันนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยความรักดีๆอยู่ที่ไหน อยู่นี่เอง ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ มันหมายถึง การได้รับเติมเต็ม พลังชีวิตจากใครบางคน จาก สถานการณ์จากเรื่องราวดีๆ หรือ มีนัยสำคัญว่า ลูกดวงหลายๆคนรวมไปถึงตัวมายด์ด้วยนะคะ ที่ผ่านเข้าชมคลิปในวันนี้ จะได้รับโอกาสข่าวดีหรือเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันใจฟู มันใจฟู10ถ้วย แล้วไพ่อันนี้มันร่วงมาวิ หนึ่งถ้วย10ถ้วย8ไม้ เรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ ข่าวดี สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณมันเปรียบเสมือนปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายใน8วันนี้ ภายใน8วันนี้ มันคือปาฏิหาริย์อะไรอ่ะ อุ้ยมันดูว้าวมากเลยเธอ ฉัน เมื่อวานยังเปิดได้ไพ่เครียดๆอยู่เลยนะ เอาจริง ทำไมวันนี้ เอ๊ะ หรือว่า คุณปล่อยจอยกับความเครียดนั้นแล้วทีนี้มันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาต้องบอกเลยนะว่า เมื่อวานได้ไพ่ที่มันตึงเครียดมาก ปฏิเสธไม่ได้เลย ทุกคนค่ะมีปัญหาหมดรวมไปถึงตัวมายเอง หมอดูก็มีปัญหาค่ะ ใช่ แล้วมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราทันสภาวะบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่า เราปล่อยจอย เราเลือกที่จะ เติมสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตัวเอง คราวนี้เป็นไงมันก็ดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา10ถ้วยมันเปรียบเสมือน miracle เห็นไหม ปาฏิหาริย์เวลาเราเห็นสายรุ้งนะฝนซาฟ้าย่อมใสเสมอ ฝนซาฟ้าใส พายุฝน ไพ่ที่อ่าน 2-3 วันก่อนคุณเตรียมถอนดาบออกจากใจคุณได้แล้วนะคะ เนี่ย มันเป็นโอกาสบางสิ่งบางอย่าง โอกาสดีๆบางสิ่งบางอย่างที่มันดีมากมันดีต่อใจคือไม่รู้จะเปิดไพ่อะไรต่อแล้วเปิดสักหน่อยหนึ่ง มีอะไรอยากจะ spoil อีกเธอไพ่3ใบนี้คือแบบว่าโอ้ดวงดีเป็นของคุณค่ะ ดวงดีโอกาสดีๆสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์ฟลุกๆเป็นของคุณค่ะสิ่งนี้ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวจากอะไรแต่มันดีต่อใจคุณแน่นอน10ถ้วยคือแบบว่าฉันโล่ง ฉันรู้สึกเหมือนได้หายใจคล่องอีกครั้งหนึ่ง ได้หายใจแบบโล่งปอดอีกครั้งหนึ่งยกภูเขาออกจากอกแล้ว ไพ่อะไรดูพร้อมกัน คุณผ่านบททดสอบแล้วหรือเปล่า คุณผ่านบทเรียนในบางเรื่องบางราวที่คุณรู้สึกว่า คุณแบกมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าไพ่พระ เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ เป็นไพ่แห่งการ ค้นพบ ธรรมะในใจ ทางสายกลาง เส้นกลางของเราคืออะไร อะไรที่มันไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป มันคือการได้เรียนรู้ชีวิต คุณได้เรียนรู้แล้ว เรียนรู้ถึงการรักตัวเองแล้ว เรียนรู้ถึงการทำเพื่อตัวเอง โดยที่ ไม่เดือดร้อนคนอื่น เห็นคนสองคนนี้ไหม อาจจะเป็นคู่กรณีคุณ และคุณ ที่ต่างฝ่ายต่างได้เรียนรู้แล้ว ได้ถ่องแท้แล้ว ได้ลึกซึ้งแล้ว หรือไม่ก็จะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละ ที่เข้าใจถึงบทเรียนประสบการณ์ชีวิตจุดนี้แล้ว มันเลยเป็นจังหวะที่ทำให้คุณนั้น ได้พบเจอกับช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์ พูดเหมือนเวอร์ คำว่าปาฏิหาริย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ มันอาจจะเหมือนแบบเป็นจังหวะชีวิตที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่ดีๆเรา หลุดออกจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไง เราพ้นจากคนคนนี้ได้ยังไง ทั้งนั้นที่เรามองไม่เห็นปลายทางเลยก่อนหน้านี้ว่ามันจะเป็นไปได้ แต่มันเป็นไปแล้ว เพราะคุณเลือกที่จะเข้าใจ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เข้าใจว่านั่นมันคือจังหวะของชีวิตที่เราจะต้องมาเรียนรู้ จังหวะของโชคชะตาที่เราจะต้องมาเข้าใจ สี่ไม้เท้า 10ถ้วย 4ไม้เท้า มันเป็นไพ่ของบ้านและครอบครัวค่ะ ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัว คุณจะได้กลับ ไปพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่า คุณปรารถนาที่จะ ลงหลักปักฐานชีวิตที่มันมั่นคง ครอบครัวของคุณก็จะมั่นคงเช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้าน บ้านเกิดเมืองนอน บ้านเดิมคุณ แต่มันเหมือนกับว่า เมื่อคุณประสบความสำเร็จตรงนี้แล้ว คนที่คุณรักเขาก็จะแบบ มันจะถูก fulfill ไปพร้อมๆกัน ถูกเติมเต็มไปพร้อมๆกัน นั่นแหละ สี่ไม้เท้าคือรากฐานชีวิต คือการลงหลักปักฐาน คือการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ใครปรารถนาบ้านได้บ้าน ใครปรารถนาที่ได้ที่ ใครอยากขายที่ได้ขาย อยากขายบ้านได้ขาย และได้ความสมหวังอะ การประสบความสำเร็จอะค่ะ เป็นการเฉลิมฉลองการมั่นหมายแต่งงานก็ได้เช่นเดียวกัน วิสุดยอด ปังมาก ปังจริงแม่ อ่ะ อีกหนึ่งใบค่ะ อีกหนึ่งใบ โอ้ เรื่องที่ไพ่อยาก spoil เมื่อวานคือตึงมาก เมื่อวานนี้ตึงเครียดมาก คือฉันสังเกตตอนที่ฉันอ่านสารจากครูรุนำทางแล้วแบบ ตอนนี้ฉันแบบขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ลมวู้วู้วู้มาเลยแบบ เหมือนท่านรับรู้ได้ ฉันก็ stun ไปอยู่นะ ลองไปย้อนดูนะคะ คลิปที่มายลงเมื่อวานสารจากครูรุนำทางที่อ่านที่วัด โอ้ พลังงานล้นเหลือ แล้วเรื่องตึงมาก แต่วันนี้คือสถานการณ์ตรงกันข้าม พอเห็นไพ่ Justice นะฉันก็คิดได้เลยว่า เธอสมควรที่จะได้รับ เธอผ่านด่านแล้วเธอผ่านบททดสอบนี้แล้วเตรียมข้าม step ไปอีกบทหนึ่ง ทางเปิดแล้ว เตรียมข้าม step ไปอีกบทหนึ่งนะคะ แล้วมันข้ามไปด้วยความสุขอะเพราะว่าอะไร ต่อจากนี้นะคะเมื่อคุณผ่านเหตุการณ์ที่มันเลวร้าย9ดาบ10ดาบมาได้แล้วเนี่ย กล้าออกจาก comfort zone ทะลุออกจาก8ดาบได้แล้วเนี่ย ต่อจากนี้บทบาทใหม่ที่คุณจะได้เจอในชีวิตนะคะคุณจะไม่หวั่นไหวกับมันง่าย มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าต่อจากนี้คุณยังต้องเจอปัญหาอยู่4ดาบคืออะไร4ดาบมันคือการพักที่มายด์อ่านเมื่อวาน อันนี้ตัวเองได้พัก แต่คราวนี้ นั่นเหมือนกับว่าคุณนั้นปิดจ็อบบททดสอบบางบทที่ มันคาราคาซัง และเตรียมเริ่มรับเฟสใหม่ในชีวิต ฉันบอกแล้วค่ะ จักรวาลจะส่งบททดสอบมาให้เรื่อยๆจนกว่าเราจะหาไม่ไปข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมใจไว้ได้ดีอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ไพ่ The Tower นะคะอยู่ใต้กองสำรับนะ คุณอาจจะรู้สึกแบบว่ามันกระทันหันมันเป็นการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเดี๋ยวฉันขอขยาย Tower 1ใบนะดูพร้อมๆกันเดี๋ยวขอขยาย Tower 1ใบ ดูพร้อมๆกัน1 2 3 10ดาบ สิ้นสุดแล้วค่ะ ถอนดาบกระทันหันฉันขนลุกฉันขนขาตุ่มขึ้น ถอนดาบออกจากหัวใจแบบกระทันหันเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตและจิตวิญญาณ โอ้ ไพ่พระและ Justice สื่อได้ว่า คุณพร้อมแล้วที่จะก้าวข้ามผ่าน บทเรียนชีวิตอันหนักหน่วง เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่ดีและคู่ควรกับคุณในขั้นตอนต่อไป มองลองค่ะคุณแม่